จริงๆเพลงกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เนี่ย
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นก็จะคิดว่าเป็นคนที่เริ่มร้องเริ่มแรกเนี่ยคืออัศนีวสันต์
อืมค่ะ
จริงๆคือสุนทราภรณ์
ใช่ค่ะจริงๆคือสุนัขค่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่าสุนทราภรณ์เนี่ยไม่ได้มีแค่ชื่อ นะฮะ
อืม
ยังมี เนื้อร้องอย่างอื่น
ใช่ค่ะอืม
นะ แต่ว่า ในรุ่นใหม่ก็เอามาแค่ชื
อืม่
อของกรุงเทพมหานครเต็ม
ครับ
ค่ะ
ๆแล้วก็เติมดนตรีเข้าไป
ใช่ค่ะ
นะผมก็เลยมีไอเดียนะ มีไอเดียก็คือ เอาชื่อ เมืองหลวงของทั้ง10ประเทศนะมาต่อเป็นเพลง
เออนะ
โอ้โห
โอ้ดีจังอ่า
ใช่ใช่ <coughs>
แล้วอาจารย์แต่งเพลงได้แล้วใช่ไหมอยากฟัง
คุณวิรัตไปบอกกระทรวงต่างประเทศนะ
โอ้โห
บอกว่าอาจารย์ฝากมาบอกท่านปานปรี <laughs> ปานอะไรก็แล้วแต่
อาจารย์แต่งแล้วหรือยังหรือว่าเป็นแค่ความคิดดิฉันว่าความคิดดีมากเลยนะหรือว่าแต่ง compose มาเรียบร้อยแล้ว
อ้าวก็จริงสิฮะก็คือเมืองหลวงเนี่ย <coughs> ทุกประเทศนะฮะวันนั้นเราก็จะมี10ชื่อ
ใช่ค่ะ
ที่เอามาต่อกันแต่ทำยังไงอ่ะเอาศิลปะ
อืม
นะฮะเข้าไปใส่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาการผสมผสานของดนตรีแบบอาเซียนนะครับแทรกเข้าไป
อืม
ความเด่นของเครื่องดนตรีของแต่ละประเทศไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะเออดีจริงๆ
มันก็จะเพราะไง
อันนี้ก็ต้องไปที่เสาหลักวัฒนธรรมและสังคมซอฟต์พาวเวอร์แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ ต้องเริ่มก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยยังไม่มารับตำแหน่งเนี่ยฝากงานนะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
อ่ะเอาแต่ว่าอาเซียน Way นะเพลง anthem ของอาเซียนนะเพลงประจำก็เหมือนกับคนไทยเป็นคน
ก็ใช่ไงครับก็
compose นะเออทั้งเนื้อร้องและทำนองค่ะ
พอชื่อเวียงจันทร์นะชื่อนครหลวงเวียงจันทร์อย่างเงี้ยก็เสียงแคนแต่ลันแต่ลันแต่ลันแต่อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าเออไม่เลวอ่า
พอถึงเอแต่จาการ์ตาเนี่ยถ้าแต่งตอนนี้ก็ยังเป็นจาการ์ตาอยู่นะครับ
เออจาการ์ตา
แต่ถ้า
แต่
เลยไปอีกจนถึ
ก็จะเป็นนุสันตาราแล้วอ่ะ
จะลาแล้ว
งวันที่17สิงหาปีหน้าเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องเปลี่ยนชื่อนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
ค่ะ
นะผมได้ไล่เรียงให้ฟังแล้ว นะครับจำได้ไหม
จำได้
ชื่ออะไร
ครับ
นุสันตราค่ะ
นะ นั่นแหละ นะครับนักเรียนเก่งนะวันนี้
<laughs>
<laughs> นะ China Sea South China Sea East Sea West Sea
เออนี่แหละนะทะเลจีนใต้นี่แหละเออแล้วแต่ใครจะเรียกภู
นะครับ หรือหนานไห่
มิประเทศ อ่า
นะฮะเวียดนามถ้าภาษาเวียดนามเขาเรียกว่าเบียนดงนะฮะ
ฮะ เออเวียนดง
เบียนดงแต่ถ้าเป็นฟิลิปปินส์เขาจะบอกว่าเป็น West Sea
เวสซีค่ะ
หรือถ้าให้ตรงไปนั้นก็คือลูซอน Sea
อืม
เกาะลูซอนของฉัน
ค่ะ
อยู่จริงๆก็อยู่ใกล้ฟิลิปปินส์จริงๆนะฮะ
ค่ะ
คือจริงๆมันจะไม่มีปัญหามากมายนะถ้าไม่มีเจ้าอาณานิคมมาอยู่แถบนี้
อืมฮึจริงเลยค่ะอาจารย์อ่า
นะครับแล้วผมก็จินตนาการอย่างนี้เลยนะ ว่าถ้าไม่มีเจ้าอาณานิคมเข้ามาเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยจะเต็มไปด้วยองค์สุลต่าน
อืมฮึอ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกเกาะมีเจ้าเกาะนะครับ
อืมครับ
ลองนึกดูนะครับ <laughs> อินโดนีเซียเนี่ยนับดูแล้วเกาะเล็กเกาะน้อยด้วยเนี่ย
เกาะเล็กน้อยเยอะแยะไปหมด
18,000 เกาะนะ
ค่ะ
และอินโดนีเซียก็เป็นผู้เล่นรายใหม่ ใน South China Sea
อืม ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการเคลมเกาะขึ้นมาเกาะหนึ่ง นะครับ สำหรับอินโดนีเซียคือสมัยก่อนอาจจะมองไม่เห็น
อ๋อฮะ
ที่บอกว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าระดับน้ำทางน้ำอะไรพวกนี้มันเปลี่ยนไปด้วยกาลเวลา
อืม ค่ะ
นะครับพอมันเปลี่ยนไปด้วยกาลเวลาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้ตรงด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะ ด้านทิศเหนือด้านตะวันตกของเกาะกาลิมันตัน
ค่ะ
หรือบอร์เนียวนะครับก็คืออันเดียวกัน
อืม
มันเห็นเกาะขึ้นมาแนวเกาะหนึ่ง
อ๋อฮะ
นะครับเขาเรียกว่า นาตูนา
อ๋อฮะนาตูน่าอ่าฮะเคยได้ยินอาจารย์อ๋อฮะนาตูน่า
นาตูนา ซึ่งอินโดนีเซียบอกว่านี่คือเกาะของฉัน
อืม
พออินโดนีเซียบอกว่านี่คือเกาะของฉันเนี่ยถ้าเอาหลักกฎหมายก็คือว่าก็มีส่วนร่วม ใน กฎหมายทางทะเล
ค่ะ
ก็คือ <laughs> วัดจากแนวเขตของเกาะ นะครับไปทุกทิศทุกทางเนี่ย นะฮะ ไปทุกทิศทุกทางก็คือถ้าเป็นหน้าน้ำของเกาะก็คือวัดไป12ไมล์ทะเล
ค่ะ
ถ้าเป็นเขตเศรษฐกิจเฉพาะนะฮะหรือที่เขาเรียกว่า exclusive เนี่ยนะฮะ exclusive economy
Economic Zone อ่า
zone เนี่ยนะฮะก็วัดไปอีก200ไมล์ทะเลต่อจากเขตหน้าน้ำ12ไมล์รวมแล้วก็คือ 212นะครับ
ค่ะ
และทีนี้บางพื้นที่มันก็เห็นไหมมันก็ ทับกันไปทับกันมาฉันก็ลากเธอก็ลาก
ทับกันมา อืม แล้วบางทีน้ำขึ้นน้ำลงล่ะคะจะวัดกันยังไงคะอาจารย์ขา
<laughs> ลากก็ไปชนกันนะนั่นแหละ อะไรนะครับ
อืม บางครั้งน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะบางทีน้ำมันลงไปไอ้น้ำมันขึ้นไม่เห็นพื้นดิน
ก็นั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุฮะว่า เรื่องแสดงหลักฐานว่าตัวเองเนี่ยอยู่
อ๋อค่ะ
นี่คือสาเหตุว่าทำไมจีนสร้างเกาะเทียม
อืม
คือมันเป็นเกาะอยู่แล้วนะครับก็คือว่าเวลาระดับน้ำลดมันถึงจะมองเห็น
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับสาเหตุนี่แหละที่คนไม่อยู่นะครับแล้วก็ไม่รู้ก็จะอยู่แล้วก็จะกินอะไร
อืม
นะครับส่วนฟิลิปปินส์เห็นไหมฮะก็เอาซากเรือไปจอด
ค่ะ อืมอืม
เพื่อที่จะบอกว่าฉันอยู่ที่นี่นะ
เหมือนกับปักปันเขตเลยอ่าตรงนี้ของฉันน่ะอ่า
ใช่ <laughs> จริงจริงๆก็ไม่ได้คิดตั้งแต่แรกหรอกครับนะครับก็คือ
อ่า
มันเป็นซากเรือของอเมริกาหลัง
อ๋อ
ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแหละ
ค่ะ
นะครับมันก็เกี่ยวเนื่องกับสงครามนั่นแหละฮะเวลาเราดูหนังนะเราเห็นเพิร์ลฮาร์เบอร์ยังไงมันก็จะ มีเรือถูกถล่มอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จมลงบ้างไม่จมบ้างไอ้ลำนี้ไม่จม นะครับลำนี้ไม่จมเนี่ย ฟิลิปปินส์อเมริกาก็เลยบอกว่าฟิลิปปินส์ช่วยลากเข้าฝั่งหน่อย
อืม
นะครับตั้งแต่ปี 1999
ค่ะ
ก็ลองนึกดูนะฮะสงครามโลกสิ้นสุด 1945 ก็เพิ่งมานึกได้ว่าฉันต้องลากเรือนี้กลับฝั่ง <laughs> นะฮะ
อ่า
ลากไปลากมาก็เอ้าไม่ได้สิฉันมีประเด็นทับซ้อนทางทะเลอยู่
อืม
แทนที่จะเอากลับไปเกาะลูซอน
ฉันเลยวางไว้ตรงนั้นเนี่ยตรงนี้อ่า
นะครับ นั่นแหละสแกโบโรนี่แหละ
อืม
<laughs> เนี่ยฮะที่พิงๆกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือเรื่องนี้นะครับ
อ่า
ก็เพิ่งนึกได้เหมือนกันนะครับและตอนนี้อินโดนีเซียก็เริ่มเข้ามามี ส่วนร่วมในปัญหานี้แล้ว
โอ้ เพิ่มไปอีกหนึ่งจากเดิมอาเซียนมีสี่ประเทศอ่าอ่า
นะครับ นั่นแหละ เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมรัฐมนตรีป้องกันประเทศนะฮะซูเบียนโตเนี่ยหรือนายสุบินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อออกเสียงแบบสันสกฤตคือสุบิน
สุบินอ๋อเนี่ยเราบอกสุเบียนโต้เออใช่ค่ะอาจารย์อ่านสุบินดีกว่าสุบินที่แปลว่าความฝันอ่า
นะ สุบินครับ ก็สุกาโนก็คือสุกันนะครับ
อ่า
อื ม
ค่ะ
สุฮาโตก็สุหัตนะครับ
โอ
อ่า
ชื่อเดียว้กัน ส่วนเขาไปเติมที่หลังๆเนี่ยก็คือให้เป็นสำเนียงตัวเอง
อืมค่ะ
นะฮะก็คือความหมายเดียวกันนี่แหละครับ
เอออาจารย์ก็มีพื้นฐานมาจากบาลีสันสกฤตเหรอคะ
อันเดียวกันครับ
นะอ๋อค่ะ
คือภาษาที่ใช้รากโบราณที่สุดเนี่ยก็คือสันสกฤต
อืม ค่ะ
นะครับก็มาเพราะว่าเราถือว่าคือภาษาพวกนี้พอเรานับถือทางศาสนานะฮะนับถือเทพเจ้า
อืม
ตีมูรติอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
ภาษาที่มากับศาสนาและเทพเจ้าเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นสิริมงคลเนี่ยเกิดที่ไหนล่ะ ก็มาเกิดที่ชื่อคน
อ๋อค่ะ
แม้กระทั่งนายทรงฤทธิ์นี่แหละก็เป็นสันสกฤต
อืม ค่ะ <laughs> อวีรวรรณก็สันสกฤตเหมือน
อืม
ใช่เดี๋ยว
กันนะคะอาจารย์เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะอาจารย์
เชิญครับเชิญครับ
เออมาต่อกันอีกทีเลยน่าสนใจมากเลยเรื่องของทั้งภาษาด้วยเรื่องทั้งของไอเนี่ยทะเลจีนใต้นี่ก็มีหลายชื่อเลยเนี่ยนะคะอาจารย์ค่ะ
กันนี่แหละฮะก็มาเคลมของใครของมันนี่แหละจริงๆไม่ใช่ของใคร
อ่า ค่ะ
นะฮะก็ก๊อปกันไปก๊อปกันมานะครับ
มันก็อยู่ของมันเฉยๆนะไอเนี่ยไอ
ก็ดีเพราะคือโบราณเขาไม่มีลิขสิทธิ์ไงครับ
หมู่เกาะ อ่าฮะค่ะ
ถ้าเขาไม่มีทรัพย์สินทางปัญญาเขามีแต่ความศรัทธาและเลื่อมใส
อ่า
อืม
ถูกต้องค่ะศรัทธาอ่าฮะ
มันก็เลยแต่ทุกวันนี้แย่งกันเนี่ยคือไม่ใช่ศรัทธาและเลื่อมใสแต่แย่งกันเพราะความโลภในทรัพยากร
อื ม ค่ะ
แต่ผมบอกว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าต่อไป น้ำมันกับแก๊สโลกไม่ต้องใช้แล้ว
อ่าแน่นน่ะสิคะ
มันจะแย่งกันไหม
<laughs> เอออันนี้น่าคิดนะอาจารย์
ผมตอบได้เลยว่าไม่มีใครแย่งครับ
เออไม่มี อ่าตอนนี้ไม่ต้องมาแย่งแล้วอ่าฮะ
ไม่มีใครแย่ง ใช่
ค่ะ
นะครับตอนนี้ต้องแย่งก็เพราะว่ายังใช้อยู่ นะครับ
อืม
ก็เหมือนเปลือกหอยเบี้ย เราเรียกเบี้ยเนี่ยนะครับ ทำไมมันไม่มีค่าแล้วนะก็เพราะว่าทุกคนสามารถหาได้ นะครับฉันก็เอาเรือไปกลางมหาสมุทรก็ให้คนดำลงไปเก็บขึ้นมา
เก็บหอยขึ้นมาอ่า
แต่อย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีเรือที่ข้ามทวีปข้ามมหาสมุทรได้เนี่ยมันไม่ได้มีทุกประเทศ
น้อย มันน้อยอ่าค่ะ
นะครับมันก็มีแต่มหาอำนาจเขาถึงได้เป็นเจ้าอาณานิคมเห็นไหมครับ
อืมอือฮึ
มีเรือแล้วก็ยังไม่พอนะฮะต้องมีปืนใหญ่
ค่ะ มีปืนใหญ่ใช่ค่ะ
ติดตั้งมาด้วยอะไรพวกนี้นะครับทุกวันนี้ก็เปลี่ยนสถานะจากปืนใหญ่เป็นนิวเคลียร์
อืม อืมเนี่ย
ต้องเรียกชื่อเขาน่ารักน่ารักหน่อยนะลูกศรไฟ
นิวเคลียร์ ลูก
นะฮะ
<laughs> ค่ะอาจารย์
missile นะฮะผมชอบคำนี้ลูกศรไฟ
ในสายอ่ะ ลูกศรไฟหลานลาวเขาเรียกลูกศรไฟนะคะ
ฟังดูน่ารักเอามาเลี้ยงหน่อยนะ
ค่ะ
นะครับคิมน้อยเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ลูกศรไฟนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นเรื่องพวกนี้เราก็จะเห็นนะครับก็ผลประโยชน์ของแต่ละประเทศล้วนๆนะฮะแล้วก็พยายามสร้างเงื่อนไขตรงนั้นสร้างเงื่อนไขตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะบอกว่ามันคือของฉันจริงๆอย่ามาเถียง <laughs> อะไรพวกนี้นะครับพอเถียงก็ฟ้องกันใช่ไหมครับอย่างฟิลิปปินส์ก็ฟ้อง 2013 นะฮะศาลระหว่างประเทศตัดสินแล้วว่าข้ออ้างเส้นประทั้ง9ในแผนที่
ค่ะ
ของจีนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรับได้โดยหลักสากล นะเพราะว่าเอาอดีตการตั้งแต่ราชวงศ์โจเมื่อ 3,000 ปีก่อน
อืม
นะครับใครๆก็พูดได้จริงไหมครับ
อ่าฮะ
ไม่งั้นถ้าผมเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยผมก็จะไปยุให้พี่น้องจามนะฮะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยตรงลากลงมาตั้งแต่เวนะครับเว
อืม
ที่เหนือดานังเนี่ยลงมาจนสุด แผนที่ เวียดนามปัจจุบัน นั่นคือจำปา
อืมค่ะ
นะครับและจำปาเรียกทะเลตรงนั้นว่าอะไรฮะเขาไม่ได้เรียกตังเกียนะ เขาเรียกว่าจำปาสี
โอ
อืม
ทะเลจำปา
้ ค่ะโอ้
นั่นก็จะลากกันไปตรงนู้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโบราณทั้งหลายเนี่ยคือมันก็เป็นส่วนประกอบเท่านั้น
อ่า
นะครับแล้วก็พูดกันถึงว่ามันมีการส่งจิ้มกล้องส่งคนไปอยู่ไปอะไรสารพัดเนี่ยมันทำได้หมดครับในเรื่องพวกนี้แต่ทุกวันนี้นะฮะที่แย่งกันเนี่ย ก็เพราะว่ามันมีทรัพยากรอยู่ในนั้น
ค่ะ
หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือว่าเมื่อเรือขนส่งสินค้ามันมีเยอะ
อืม
มันก็ต้องผ่านพื้นที่นี้
ใช่ค่ะ
แล้ว
อืม
มันไม่ใช่เรือเหาะใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เครื่องบิน มันก็ต้องผ่านทะเล
นะ
นะครับแล้วลองนึกดูนะฮะก็คือต่างฝ่ายต่างประกาศน่านน้ำของฉันอะไรพวกนี้มันก็จะไม่สามารถเดินเรือได้โดยอิสระ นะมันก็จะเป็นยุคโบราณโบราณเก็บค่าผ่านทางเหมือนอังกฤษนั่นแหละมายึดช่องแคบมาลากา
อืม
ใครจะผ่านช่องแคบนี้ก็จ่ายเงินให้ฉัน
ต้องจ่ายเงินมาอืม
<laughs> เห็นไหมครับแต่ทุกวันนี้สิงคโปร์ไม่ได้เก็บตังค์อย่างนั้นนะสิงคโปร์ก็ service จริงไหมฮะ
อืม
ก็เนี่ยมาเปลี่ยนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะมาแลกกันตรงนี้อะไรสารพัดนะครับแทนที่จะไปขูดเอาก็คือเป็น service ซะมีบริการนะฉันมีเครนอย่างดีฉันมีท่าเรืออย่างดีเห็นไหมครับมันก็พัฒนามาในลักษณะนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าจะพูดกันว่าเวลาเรียกชื่อเนี่ยมันสำคัญนะอะไรเงี้ยนะฮะอย่างญี่ปุ่นเรียกทะเลนี้ว่า อะไรนะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียก ผมก็ไม่เก่งเลยสิอะไรนะมินามิ
อ่า
ชินาไค
อืม
ประมาณนั้น นะฮะมินามิชินาไกมินามิแปลว่าใต้
ค่ะ
ชินาก็คือไชน่า
ไชน่าชินา
ไค ก็คล้ายๆกับไห
ไทย อ๋อฮะไฮคือทะเล
ก็คือทะเล แปลก็คือทะเลจีนใต้
อืม
<laughs> นะครับก็เราก็เรียกตามชื่อนั้นจริงไหมฮะก็เหมือนชื่อหมู่บ้านอะไรเนี้ยนะครับ
ค่ะ
โดยหลักธรรมเนียมนะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนั่นแหละครับนะทุกวันนี้จีนก็สร้างเงื่อนไขสร้างเงื่อนไขใหม่ขึ้นมาฉันลากเส้นใหม่เลยนะเติมเส้นที่9จากมี9แล้วก็เติมเป็นเส้นที่ 10
แล้วเป็น 10ละอ่า
ที่10ก็อย่างมันไม่มีอะไรใหม่ละฮะเส้นที่10ก็คือไปปะไว้ตรงไต้หวันนั่นแหละ
อ๋อ
นะครับก็คือบอกว่าไต้หวันก็ของฉัน
อ่าฮะ ของฉันอ่าฮะอืม
ผมก็มองอยู่เมื่อไหร่จะยึดสักที ก็คุยกันนี้ได้นะภาษาทางการทูตแต่ในความเป็นจริงก็คือไต้หวันก็คือไต้หวันเขาไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของจีนใช่ไหมครับ
มันติดมัน มัน ยังไม่ยึดอยู่เพราะตอนนี้มันติดอยู่ที่สหรัฐชอบเข้ามาแทรกแซงไต้หวันอยู่ตลอดนะอาจารย์
ไม่ละฮะก็อย่าลืมนะครับว่าสหรัฐเขาค้าอะไร
ค้าอาวุธไงอาจารย์
นั่นแหละ ถ้ามีสันติภาพจะยิงกันไหมล่ะนะ
เออขายไม่ออกอ่า
เมื่อมีสันติภาพก็ไม่ได้ใช้อาวุธสินะครับเพราะนั้นหน้าที่ของสหรัฐฉันอยากขายอาวุธนะผมไล่เรียงให้ฟังแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์
อะไรนะล็อกฮีดมาตรงมาตินโบอิ้งอะไรพวกนี้เนี่ย
โอ้ฮะ
คือผลประโยชน์มหาศาลนะครับ ปีหนึ่ง800,000 ล้านเป็นอย่างน้อย
โอ้โหค่ะ
นะฮะดอลลาร์นะครับ800,000 ล้านดอลลาร์แล้วยิ่งถ้าโลกนี้ทะเลาะกันมากเท่าไหร่เนี่ยลองนึกดูนะฮะ
อืม บริษัทพวกบริษัทนี้ก็เจ๊งสิคะใช่ไหมคะ
เนี่ยยิ่งยูเครนรัสเซียยืดเยื้อยาวนาน
โอ้ ยิ่ง happy อ่า
ตอนนี้คลังอาวุธของอเมริกาเกลี้ยงแล้วนะครับต้องทำใหม่
อืม
ต้องทำใหม่ก็ต้องรอออเดอร์ของเซเลนสกี้ผู้ชนะป้ราดเปรื่อง
โอ ค่ะ
<laughs> นะครับไม่รู้นะว่าถูกเขาใช้นะครับ
อืม
แล้วยุโรปก็ศักดิ์ศรีเยอะนะครับถ้าเรียนรู้
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าลอง กดปุ่มนิวเคลียร์เข้าหากันดูสิ
โห
โอ้ยผมจะตบมือให้ทั้งสองฝ่ายเลย จะได้ไม่ต้องมายุ่งเอเชียของฉัน
อืมนะ
นะครับ
ให้มันพังพินาศกันไปเลยกดปุ่มนิวเคลียร์พังกันไปเลยอ่ะ
โลกมันมักเป็นอย่างนี้เสมอ นะครับ มันเติมโจทย์เข้ามาก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือพออินโดนีเซียค้นพบเกาะใหม่
ค่ะ
อินโดนีเซียตอนนี้ก็เป็นคู่ขัดแย้งแล้วเรียบร้อย
โอ้เข้ามาอีกเบอร์เข้ามาอีกประเทศนึง
นะครับ ด้วยนาตูน่าเนี่ยแหละนะครับ
อ่า
ก็วัดเหมือนกันก็ใช้กฎหมายทางทะเลเหมือนกันเนี่ยนะครับดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม ประชุมที่สิงคโปร์นะฮะนายซูบินเนี่ยเสนอให้ซ้อมรบ
ค่ะ <laughs> ที่ทะเลจีนใต้
เพื่อที่จะบอกว่าฉันก็มีส่วน
เออ
และที่สำคัญก็คือปีหน้านะครับ โจโกวิโดโดครบวาระที่2
เออฮะโอ้แต่คน
อืม
นะครับนายซูเบียนโตเนี่ยก็จะ
นี้อ่ะ
ท้าชิงต่อ
มีทีท่าว่าจะได้ด้วยเนาะอาจารย์เนาะอืม
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่นะครับเพราะว่าชื่อเสียงเขาไม่ได้ดี
เป็นตัวเต็งตัวเต็ง อืมค่ะ
นะครับเขาเป็นคนที่ชอบอุ้ม นะครับ เป็นลูกเขยซูฮาโตนะครับหน้าที่มีอย่างเดียวใครขัดแย้งซูฮาโตฉันอุ้ม
เออ เออก็อุ้มหมดอ่า
นะครับ
อ่า
อุ้มด้วยความรักรักก็คือหวงแหนไม่ให้ใครรู้เลยว่าเอาไปไว้ไหน นะครับ
อืมค่ะ
นั่นแหละวันหลังมาอุ้มคุณวีรวรรณบ้าง
โอ้ไม่เอาอะค่ะไม่ต้องมาอุ้มดิฉันนะคะดิฉันอยู่ของฉันสบายแล้ว
ก็เชียร์ไปเชียร์เขาเป็นประธานาธิบดีเดี๋ยวเขาก็อุ้มซะหรอกนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ตามจะ <laughs> ไม่ได้เชียร์เขาแต่
เนี่ย
ทราบมาว่าเนี่ยเวลาเขาทำการสำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็ มีคะแนนนำมาจากคู่แข่งคนอื่นๆค่ะ
แล้วอย่าลืมนะครับว่า ถ้ามองในแง่ของสัญญานุภาพของกองทัพทุกวันนี้อินโดนีเซียคืออันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ของอาเซียน
อืม
อาเซียนอ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเรือดำน้ำฉันก็มีแล้ว
อือฮึ
นะครับเพราะนั้นในโลกนี้เทคโนโลยีต่างๆฉันก็เริ่มมีแล้วฉันก็สำรวจตรงนั้นคือสมัยก่อนนี่นะฮะหน้าน้ำของอินโดนีเซียเนี่ยโอ้โห5 ล้านตารางกิโลเมตรไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะไปแย่งกับใครอ่ะเพราะว่ามันเยอะของฉันมันก็เยอะอยู่แล้วจริงไหมฮะ5 ล้านตารางกิโลเมตรเนี่ยใหญ่กว่าทะเลจีนใต้นะ
อืมค่ะ
ทะเลจีนใต้เนี่ย3,500,000 ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในส่วนของอินโดนีเซียเนี่ยอินโดนีเซียยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะหยั่งรู้พอว่าใต้ทะเลของตัวเองเนี่ย
อืมอืม
มันมีแก๊สและน้ำมันมากขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อินโดนีเซียทำได้ที่วันนี้ก็คือ ถ่านหิน
อืม
นะครับอินโดนีเซียนี่เป็นประเทศที่ส่งออกถ่านหินเป็นอันดับ2รองจากออสเตรเลีย
ค่ะ
นะครับอันดับ1ของอาเซียนนะครับอันดับ top five ของโลก นะฮะแล้วก็แหล่งที่อินโดนีเซียส่งไปเนี่ยไม่ได้ส่งไปไกลนะครับ ส่งมาไทยแล้วก็ส่งไปที่เวียดนามเวียดนามก็มีนะครับแต่ว่าไม่พอ
ค่ะ
นั่นแหละครับพอแต่ทีนี้ลองนึกดูนะฮะถ้าพลังงานเปลี่ยน ฉันไม่สนใจละถ่านหินแก๊สน้ำมันฉันไม่ใช้ละ
ค่ะ อืม
นะครับ ฉันมีโซลาร์เซลล์ฉันมีพลังงานทดแทนอย่างอื่นนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยคือมันไปไกลถึงขนาดว่าคลื่นทะเลก็ผลิตไฟฟ้าได้
อ๋อค่ะอาจารย์อืม
นะครับเดี๋ยววันหลังค่อยเอานวัตกรรมเรื่องพวกนี้มาไล่เรียงนะครับ
อันนี้ก็น่าสนใจเออค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันตามมาทุกวันนี้ก็คือว่าที่ผมให้ประเด็นว่าอาเซียนแตกแยกเนี่ยก็เพราะว่า
อืม
คู่กรณีกับจีน
ค่ะ
นะครับก็อยากจะใช้ประโยชน์ จากเพื่อนในอาเซียน
ค่ะ
นะครับก็คือคู่กรณีณปัจจุบันนี้นะฮะ ถ้าไม่รวมอินโดนีเซียก็อย่างที่บอกนะครับที่บู๊กับจีนมาโดยตลอดก็คือเวียดนาม
บุอ่า อ่าฮะค่ะ
และฟิลิปปินส์ นะครับ ส่วนที่ขัดแย้งกับเขาแต่อยู่ในความเงียบนะฮะคือบรูไนกับมาเลเซีย นะฮะนั่นคือ4ประเทศในอาเซียนจาก10นะครับตอนนี้เพิ่มเป็น5นะครับเพราะอินโดนีเซีย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เริ่มที่จะกระย่องกระแยงขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับก็โดยบอกว่าเนี่ยนาตูน่าที่อยู่บน ด้านเหนือของ
เกาะบอเนียอ่า
กาลิมันตันของฉันเนี่ย นะครับ มันก็เป็น South China Sea เพราะนั้นฉันก็มีสิทธิ์ที่จะวัดเขตน่านน้ำเช่นเดียวกัน
เอ๊ะ อ่ะ ค่ะเอ๊ะอาจจะค่ะ
นั่นแหละครับ มันก็เลยไปทับซ้อนตอนนี้คู่กรณีเยอะแยะมากมายนะฮะที่เรียกว่าเขตทับซ้อนกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียกับเวียดนามกับจีนกับไต้หวันอันนี้ไต้หวันเนี่ยก็เกี่ยวนะครับเพียงแต่ว่าไต้หวันไม่ใช่อาเซียนเท่านั้น
เออ ค่ะ
นะฮะแล้วไต้หวันไม่ใช่ประเทศในหลักสากล นะครับเป็นไชน่าไทเป
อืม
อีกอันหนึ่งคือไชน่าปักกิ่ง
อืม
นะครับอะไรล่ะฟิลิปปินส์ก็ทะเลาะกับจีนแล้วก็ไต้หวันเวียดนามเนี่ย ทะเลาะกับทุกประเทศนะครับ เพราะว่าชายฝั่งทะเลของเวียดนามในอาเซียนถ้ารวมกันแล้วเนี่ยคือยาวที่สุด นะครับแล้วอยู่ใกล้จีนที่สุด
ค่ะ
ติดเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาวัดเรื่องทะเลเนี่ยเวียดนามเจอหมดเลยครับแล้วก็นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นที่มานะฮะ รบกันจีนกับเวียดนามรบกันแบบใช้อาวุธนะครับของกองทัพเรือเนี่ยมี2ครั้งใหญ่ๆนะครับครั้งแรกปี
อืมค่ะ
1974
ค่ะ
นะครับครั้งนี้เนี่ยว่าด้วยพาราเซล นะฮะก็ปรากฏว่าเวียดนามตายไป50กว่า
ค่ะ
จีนตายไป18
อืม
เวียดนามตายเยอะกว่า นะครับลองนึกดูนะ1974นะครับ ย้อนไปเนี่ยฮะไม่ใช่
ก็ไม่
เมื่อเร็วๆนี้นะฮะ
นานเกินไปอ่า
แล้วถัดมาอีกฮะถัดมาอีก15ปีฮะ1988ก็ว่าด้วยสแปนลีย์
อืม
อืม
ก็รบกันอีกนะครับถัดมา15ปีเนี่ยรบกันครั้งที่สองนี้จีนไม่ตายเลย
ครับ
เวียดนามตายเฉียดร้อย
โอ้โหค่ะ
อือหือ
นั่นหมายถึงอะไรฮะเรือของจีนเจ๋งกว่า นะนี่คือจุดที่ก่อเกิดว่า
อืม
ฉันเจ๋งกว่าแล้วนั่นแหละ
อืมครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มลงหลักปักฐานนะฮะถมทะเลทำเกาะเทียมทำอะไรพวกนี้แล้วก็
อืม
เอาฐานทัพไปตั้งนะครับบนเกาะ
ครับ
อืม
นะแล้วที่สำคัญก็คือว่า ท้าทายไปมากกว่านั้นก็คือว่า พาราเซลซึ่งอยู่ใกล้กับเวียดนามเนี่ยนะฮะ จีนไปตั้งแท่นขุดเจาะแล้วเรียบร้อย
โอ้ค่ะ
นั่นแหละครับมันก็ยิ่งเติมซ้ำเข้าไปใช่ไหมครับ
อืม
เพราะนั้นถ้าจะสู้รบก็สู้จีนไม่ได้อยู่แล้วสิ่งที่เวียดนามเรียกร้องมาเลยตลอดก็คือว่าอาเซียนไหนบอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม
เวลาทะเลาะกันถีบกันเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้อาเซียนเนี่ย มันก็อย่างที่ผมเคยบอกนะฮะก็คือ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง
อืม
นะครับคือแสวงจุดร่วมใช้คำว่าแสวงนี่ก็คือว่ากว่าจะหาเจอ นะครับ
อืม
สงวนจุดต่างนี่คือมีเยอะมาก
เออความแตกต่างเยอะเหลือเกิน
นะฮะ ก็เลยต้องสงวนไว้อย่ามาแตะฉันนะอย่ามาอะไรนั่นนะครับนั่นแหละ
แล้วมัน ค่ะแล้วมันจะมีไหม Unity in Diversity ค่ะอาจารย์
ไม่มีหรอกครับ
อืม
ไม่มีในโลกที่เป็นจริง
โอ
นะครับถ้าไม่เชื่อผมดูอย่างพม่าเป็นตัวอย่าง
้ อืมค่ะอันนี้ชัดเจนเลยนะอาจารย์อืม
ดูอย่างพม่าเป็นตัวอย่างนะครับเมียนออนไลน์ยึดนางองซานซูจีแล้ว นะครับแต่นางองซานซูจีอย่าลืมนะครับตอนถูกฟ้องเรื่องโรฮิงญาองซานซูจีไปปกป้องกองทัพนะครับ
ค่ะ ค่ะเออ
อืม
บอกว่าไม่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
เออ
นะครับและแถลงการใหม่ของรัฐบาล เอกภาพแห่งชาติที่เราเรียกรัฐบาลเงา บอกว่ามีการกระทำเยี่ยงนั้น เอาแล้วที่องซานซูจีพูดก่อนหน้านี้ล่ะ
อ๋ออ้าวแล้ว อ่านั่นน่ะสิคะอ่า
เห็นไหมครับนั่นแหละฮะอำนาจอยู่กับใครก็ทำให้ภาษาแต่ง
อืมนี่แหละนะ
ผมไม่อยากใช้คำว่าเปลี่ยนนะครับแล้วผลประโยชน์อยู่ที่ใครก็มักจะ รักษาผลประโยชน์ของตัวเองต่อและสร้างเงื่อนไขให้ได้อยู่นานที่สุด
อ๋อนี่แหละ
นี่ทะเลจีนใต้ตอนนี้แม้จะมี
ก็เลย
Code of Conduct ที่ร่างเสร็จแล้วแต่มันก็ใช้ไม่ได้ก็เพราะว่าอาเซียนไม่มีเอกภาพในเรื่องนี้เลย
ชัดอืม ค่ะโอ้อาจารย์ขมวดได้ถูกแหมชัดเจนเลยนะอาจารย์ขอบคุณมากๆนะคะแล้ว
อืม
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
เรามา เรามาติดตามกันในวันเสาร์อาทิตย์หน้าจากอาจารย์สุริศสวัสดีค่ะ